ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ขอของหน่อย
Double kill.
ช่วยด้วย
Triple kill.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปตรงนั้น Quadra kill.
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน